สวัสดียามเช้าครับเช้านี้ มาไลฟ์สดกันผมอยู่ที่ ชะอำเพชรบุรีท่านผู้ชมเมื่อคืนมาพักที่นี่ ก็เดินทางมาจาก มาท่องเที่ยวกันหลายวันมาหลายจังหวัด ก็เมื่อคืนก็มาพัก ผ่อนกันอยู่ที่เนี่ยที่ชะอำนี้นะครับ ก็เช้านี้ก็ขอมาไลฟ์สดเก็บบรรยากาศ ทะเลที่ชะอำให้ FC ให้ ชมกันครับบรรยากาศเช้าจริงๆก็ตื่นมาแต่เช้าแล้วแหละ ตื่นมาพอดีมีเก็บ ของอะไรต่างๆตัวนี้ก็ 6:08 น.อันนี้ช่วงเวลา 6:08 น.นะครับเช้านี้ก็ดูแสงยามเช้า ก็ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าสายนะเช้านี้ทะเลก็จะสวยเพราะว่า น้ำทะเลก็จะหนุนจะขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเยอะท่านผู้ชมดู ชายหาดนะน้ำทะเลก็ขึ้นมาประมาณนี้ ขอบอยู่ข้างบนเนี่ยเมื่อคืนก็ถึงประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้า กลางวันน้ำก็จะลงนะน้ำลงมันก็จะหาดก็จะเข้าไปลึกมันก็ไม่สวย ก็ส่วนมากก็ตอนเช้านี่มันจะสวยมากกว่าก็ พาชมบรรยากาศก็จะมาไลฟ์สดไม่นานนะครับท่านผู้ชม ก็พาชมบรรยากาศเนาะตอนเช้า เมื่อคืนก็มาพักผ่อนในทานข้าวทานอะไรช่วงนี้อยู่ใน ช่วงของโหมดการพักผ่อนท่องเที่ยวท่านผู้ชมหยุดพัก เรื่องงานก่อนเพราะว่าทำงานก็ทำงานเยอะแล้วล่ะ นะครับในช่องในอะไรต่างๆอาจจะมีไลฟ์สดในเรื่องของการท่องเที่ยวปะปนไปด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นการนำเสนอสิ่งที่ เราไปพบไปเห็นก็นำมาฝาก FC พี่น้อง ที่เข้ามารับชมในช่อง ของตั้มเกษตรพอเพียงนะครับก็ บางเรื่องก็เป็นเรื่องเกษตร ก็เป็นหลักแต่ว่าในเรื่องของการ ท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องเสริมเรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องเสริม นะครับ เมื่อ ธันวาก็ไปนู่นมาไปภูเก็ต ก็ไปเที่ยวภูเก็ต ทะเลก็จะต่างกันฝั่งนี้ก็ฝั่งนู้นนะครับ ทางนี้ก็น้ำจะไม่ค่อยใสเนาะไม่ค่อยใสก็ไม่เป็นไรก็พอ ที่เราจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ไกลมากนักนะครับมีโอกาสก็มาครับทางชะอำนี่ก็ บ้านพักมาอะไรก็ถูกนะครับในซอยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยผมจะให้ดู เข้าไปด้านหลังเนี่ยในซอยเนี่ยจะมีใครมาชะอำนะ จะมีบ้านพักให้เช่าเป็นหลัง ผมเช่าเมื่อคืนหลังหนึ่งก็นอนก็10 คนก็ ตกอยู่ที่ 1,500ก็เป็นห้องแอร์2 ห้องนะ ห้องแอร์2 ห้องห้องน้ำ3 ห้อง เนี่ยข้างในเนี่ยมีเยอะเลยท่านผู้ชมเนี่ยใครเข้ามาก็ไม่ต้องพักแถวโรงแรมก็ได้ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครจะพักโรงแรมก็คือประมาณ 1,500 2,000ก็แล้วแต่เลือกเอาแต่เข้าไปในซอยนะเราจอดรถเนี่ยก็จะมี บอกได้เลยว่าซอยลุงแซมนะตรงนี้ซอยลุงแซมตรงนี้ เข้าไปข้างในซอยเยอะเลยครับ มันเป็นทาวน์โฮมท่านผู้ชม เป็นทาวน์โฮมแล้วก็มาปรับประยุกต์ แล้วก็เป็นบ้านพักห้องพักให้กับนักท่องเที่ยวได้พัก นะเมื่อก่อนไม่ค่อยมีนะทีนี้เยอะแยะเลยท่านผู้ชมครับถ้าเรามาก็ลองศึกษาติดต่อดู นะในซอยเนี่ยก็จะเยอะเลยที่พัก สามารถถ้าเป็นรถส่วนตัวเรามาเนี่ยจอดใต้ถุนบ้านได้เลยมีที่จอดรถหนึ่งที่ บางบ้านก็จะมีเตามี อะไรให้เราย่างปิ้งนะแล้วก็ มีตู้เย็นมีคาราโอเกะอะไรต่างๆบริการเพียบนะครับ มีเยอะ ก็ ใครที่อยากจะมาพักทะเลใกล้ๆก็มาที่ แถวชะอำนี่ก็โอเคนะ ผมก็วันนี้มาพักที่นี่ คืนวันนี้ก็จะเดินทางกลับกันแล้วครับ เช้านี้ก็หาซื้อของฝากใครมาเที่ยวทางนี้ก็ของฝากเป็นอาหารทะเลเป็น ปลาเป็นหมึกเป็น อะไรต่างๆไม่ต้องไปเสาะแสวงหาที่ตลาดท่านผู้ชมแม่ค้าพ่อค้า ก็ มาขายถึงที่พักเราเลยก็สินค้าไม่แพงมากนัก นะคุณภาพสินค้าก็โอเคบางทีเราไปตลาดแพงนะท่านผู้ชม นะหาตลาดที่แพงนะถามต่อดีไม่ดีเจอแม่ค้าด่าอีก อันนี้ก็ต่อได้อีกนะครับ นะเผื่อเป็นของฝากของอะไรเป็นปลาทูปลาหมึกกุ้ง ปลาแห้งอะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะมันก็ประมาณนี้แหละใครมาเที่ยวทะเลเป็นของฝาก นะครับ อันนี้ก็ กลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาจากเชียงใหม่นะท่านผู้ชมทักทายนะครับสวัสดีครับ ไลฟ์สดทาง YouTube อยู่ครับนี่ ก็อย่ากระโดดเยอะนะครับ ระวังเข่านะเจ๊ <laughs> อันนี้นี่เอา ยกสูงยกสูง เอากล้องต่ำแล้วเสยหน้าขึ้น ลองเขาดูเขาโดดกระโดดกันนะผมให้ดูก่อน ตามวัยนะจ๊ะกระโดดอ่ะ <laughs> แงนก็แถมไกลไกลเกินอ้าวไม่เป็นไร ให้นะกระเป๋านะใครทิ้งกระเป๋าไว้นู่นนะครับ เนี่ยเที่ยวแล้วกระเป๋าทิ้งเห็นไหมครับนี่ ตัวอย่าง นะแล้วก็เผลอเลย แล้วก็ไปเที่ยวอยู่นู่นนะแล้วก็เนี่ย นะครับผู้ชม ในกลุ่มผมเนี่ยผมจะเตือนตลอดเวลาใช่ไหม ทั้งกระเป๋า สตางค์กระเป๋าอะไรต่างๆก็ทิ้งไว้ตรงนี้ แต่ไปที่อื่นไม่ได้นะท่านผู้ชม นะผมพักบ้านพักอะไรต่างผมจะออกคนท้ายนะเนี่ยกุญแจที่ผมเนี่ยแจบ้านพักเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย สนใจเนี่ยบ้านพัก iPhone ผมที่ผมพัก เนี่ย063 968 2อะไรนี่ มาขีดตรงนี้อ๋อนี่ดีกว่านี่ เนี่ยใครสนใจมาทาง เผื่อมาเที่ยวทางนี้นะท่านผู้ชม นี่ก็ได้นะบ้านพัก iPhone 0639682138เนี่ยนะครับ ไม่ได้ค่าอะไรต่างๆนะท่านผู้ชมมันเห็นว่า ผมเช่า 1,500 นะ 1,500 พัก10 คนคืนเดียวก็โอเคมีแอร์ที่นอนดีนะ มีเตียง ที่นอนไม่ยุบไม่ย้วยนอนสบาย คืนหลับสบายมากเลยท่านผู้ชมผม คืนก่อนนอนที่อัมพวา นอนไม่หลับ นอน เขาเรียกอะไรรีสอร์ทเนาะ ไม่หลับเพราะว่า สงสัยจะดื่มกาแฟเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ มันเป็นห้องแบบปูนผสมไม้ นะห้อง ข้างบนเดินก็ยังได้ยินเสียงอยู่ห้อง ซ้ายห้องขวาคุยกันเรายังได้ยินเสียงอยู่มันเล็ดลอดมาห้องเราเราก็ไม่หลับผมก็ ตื่นมาประมาณสักเมื่อคืนก่อนนะตื่นมาประมาณสักเที่ยงคืนนอนไม่หลับ ก็ตื่นมาตัดคลิปตัดอะไร เอาคลิปไปลงในเพจ Facebook แล้วก็ลงในช่อง YouTube ก็ฝาก FC นะครับที่ ติดตามช่องตั้มเกษตรพอเพียงก็ ฝากไปช่วยกด ติดตามในเพจให้ด้วยนะครับผมมีเพจก็ชื่อนี้แหละเพจ Facebook ก็ชื่อตั้มเกษตรพอเพียง เกษตรมือใหม่ชื่อเหมือนกันเลยนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากช่วยเข้าไปกดติดตาม ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ 3,500 3,600 3,600 ผู้ติดตาม ก็ฝากพี่น้อง FC ในช่องนี้นะครับช่วยไป ติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องเพจให้ด้วยนะครับก็ ในนั้นก็จะมีหลากหลายเน้นเป็นคลิปรีวคลิปอะไรต่างๆที่คลิปสั้นคลิป short ก็กิจกรรมหลายๆกิจกรรมก็จะลง ในเพจ นะครับแต่ว่าในช่องเราก็จะหลักๆก็จะเป็นเรื่องของเกษตร ก็อาจจะมีแทรกเข้ามาบ้างในเรื่องการท่องเที่ยวในเรื่องของอะไรต่างๆ ก็ให้มันหลากหลายนิดนึงจริงๆใน YouTube ก็เป็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของ เกษตร แล้วก็ YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับฝากด้วยนะท่านผู้ชมครับถ้าจะเข้าไปติดตามก็เป็นช่องที่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวก็เป็นช่องตั้มออนทัวร์ นะครับตั้มออนทัวร์ก็นั่นก็เป็นเรื่องท่องเที่ยว เฉพาะโดยตรงเลยเป็นช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งก็ผู้ติดตามแสนกว่าเหมือนกัน นะครับติดตามประมาณ120,000พอๆกับช่องนี้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นะ แล้วก็เพจก็เพิ่งเปิด ก็ฝาก พี่น้องเราเข้าไปติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเพจให้ด้วยนะครับนี่ก็ มาดูบรรยากาศเนาะเช้าๆมันก็ บรรยากาศดีๆ นะแดดเริ่มออกแล้วครับท่านผู้ชม นะแดดเริ่มออกแล้ว ก็ มาพักผ่อน วันนี้เดินทางเดี๋ยวจะไปแวะที่เพชรบุรีหน่อยไป แวะแถวแม่กิมลังนะไปหาพวกขนมเพชรบุรี ก็หลายคนจะเอาไปฝากญาติ ขนมหวานแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็จะแวะอยู่แต่ว่าไม่ซื้อนะครับเพราะว่ามันของหวานเนาะ ก็จะลดเรื่องความหวานลงในตัวเพราะว่ากลัวเป็นเรื่องเบาหวานแล้วก็ หลายๆโรค นะครับ กลุ่มเพื่อนผู้หญิงก็อยากจะซื้อพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวก็จะไปแวะ เสร็จแล้วก็ จะเลยไปที่พิษณุโลก พอดีญาติของเพื่อนเสียที่พิโลกอำเภอเมืองพิโลก ก็ไปทางผ่านเราแวะไป ให้กำลังใจแล้วก็เดินทางกลับเชียงใหม่ นะพรุ่งนี้เช้าก็ คงจะไปเริ่มทำงานตามปกติของเรา กิจวัตรประจำวันที่เชียงใหม่ต่อไป นะก็เช้านี้ก็อยู่ที่ ชะอำเพชรบุรีท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะเดินทาง ไปเตรียมตัวเตรียมอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็พาดูบรรยากาศเดี๋ยวไปดูข้างบนนี้นิดหนึ่งท่านผู้ชม อยู่ที่ทะเลก็นานแล้วนะ เนี่ยเมื่อวานตอนเย็นก็นั่งอยู่แถวนี้ท่านผู้ชมก็ ตัวละ30 บาทนะตรงนี้นะ30 บาทที่เป็นเก้าอี้ผ้าใบพวกเนี้ย เนี่ยตัวละ30 บาท นะเราก็สั่งอาหารมานั่งกิน พูดคุยผมก็ไม่สั่งอะไรมากมายกลัวท้องเสียท่านผู้ชมบางอย่าง แม่ค้าหาบเล่ก็ไม่สั่งซื้อกิน ก็สั่งที่มันพอสะอาดหน่อยมากิน นะก็ระวังในเรื่องท้องเสียเนาะ มาทะเลก็เรื่อง เมื่อวานก็มีเพื่อนคนหนึ่งท้องเสียก็เนี่ยต้องไป อาศัยเซเว่นแหละนะเกลือลงเกลือแร่ ผู้หญิงก็หนีไม่พ้นเรื่องส้มตำท่านผู้ชมก็จะส้มตำ นะไปไหนก็ส้มตำแล้วก็ กินแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องท้อง เนี่ยร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายของ เนี่ย ขายของฝากท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเนาะ เช้ามาที่ แถวชะอำเหนือเนี่ยก็ถนนก็จะโล่ง เราตื่นมาหิวก็จะมีร้านข้าวต้มมีอะไรต่างๆนะครับมีร้านข้าวต้มมีอะไรขาย มีกาแฟขาย นะเดี๋ยวพาไปดูนี่นิดนึง ว่ามีอะไรน่าสนใจ นะครับ เผื่อมีอะไรน่าสนใจแล้วก็ไปดู แม่ค้าเขาอยากไลฟ์สดเลยนะ ให้เขาดูหน่อย อันนี้ร้านนี้เมื่อสักครู่นี่ก็ไปขายในซอยที่บ้านพักที่ผมพักอยู่เนี่ยท่านผู้ชมนี่ดูนี่ ใครอยากมาเที่ยวทางนี้นะฮะ บ้านพักอยู่ในซอยเนี่ยท่านผู้ชมนี่เป็นแถวเลยนี่ ราคาไม่แพงเนี่ยเข้าในซอยเนี่ย นี่บ้านพักเป็นแถว จำง่ายๆซอยลุงแซมเนี่ย ซอยลุงแซมก็จะเข้าไปในนี้ก็บ้านพักเยอะ นะครับสาธุ <laughs> ก็นี่ก็เป็น ของฝากท่านผู้ชม นะมีพวกปลาแห้งปลาหมึกน้ำตาล เนี่ยเยอะ เนาะ เนี่ยเยอะ หมดราคาไม่แพงนะติดต่อกันได้นี่แม่ค้าอยู่นู่น แม่ค้านั่งอยู่นู่นนี่ เมื่อเช้าก็ไปขายในซอย ก็เพื่อนๆก็ซื้อกันไปเยอะ คนละ 2-3 ถุง ก็แม่ค้ารับไปหลายหมื่นแล้ววันนี้ กินอะไรอ่ะแม่ค้าแฟ นี่นะใครสนใจก็มีเบอร์โทรไหม
นี่ค่ะ
ว่า
062
ใจเย็นใจเย็น 0
062 807 3459
อีกรอบหนึ่ง062
807 3459
โทรมาสั่งสินค้าในเรื่องของปลาหมึกอะไรต่างๆได้นะอาหารทะเลได้
จ้ะ พิมพ์นั่นเจ๊ตุ้มอาหารทะเลแห้งชะอำถ่ายในเฟซอยู่
ในเฟซมีนะลองเข้าไปในเฟซนะท่านผู้ชมเจตุ้มอาหารทะเลชะอำ
แห้งชะอำ
อาหารแห้งชะอำ นะครับก็เข้าไปในเฟซได้ แล้วก็ สามารถสั่งออนไลน์ไปกินที่บ้านเราได้อยู่ไหนทั่วประเทศไทยส่งได้หมดโอเคเพราะว่าเมื่อวานส่งมาเชียงรายเท่าไหร่นะ
2,000
2,000เขามาเที่ยวแล้วสั่งที่นี่แล้วส่ง ของขึ้นไปเพราะเอารถตู้มาจะใส่รถตู้ไปไม่ไหวมันเมน เดี๋ยวเขาจะด่าเอา นะครับท่านผู้ชมก็สนใจก็ อยากได้อาหารทะเลแห้งก็นี่เจ๊ตุ้มเนาะเจ๊ตุ้มนะครับ เช้าๆมาภาคสันนี้ก็มีทั้งข้าวต้มเนาะ
โจ๊กค่ะ
กาแฟโจ๊กข้าวต้มของเฮียขายแล้วครับ กาแฟร้อนก็กาแฟร้อน กาแฟโบราณเนาะน้ำของเจ๊ขายแล้วครับ ข้าวต้ม
ขายโจ๊กข้าวต้มเกาเหลาและหมูข้าวเปล่าจ้า
นี่ราคาไม่แพงนะครับถ้ามาทางชะอำเหนือมาพักที่นี่ ชามเท่าไหร่จ๊ะ
ชามละ50 บาท
ไม่แพง50 บาท
โจ๊กมี30 40ค่ะ
แล้วแต่เนาะเด็กเราก็เอาชามเล็กนิดนึง
จ้า
กินอิ่มก็เดินทางต่อเนี่ยหม้อโจ๊กก็หม้อโจ๊กใช่ไหม
เนี่ยหม้อโจ๊ก ต้มเกาเหลาข้าวต้ม
ต้มเกาเหลามีหมดเนาะโอ้ นี่ กินโจ๊กกันนี่ นะใครอยากกินก็สั่งร้านนี้ได้นะไม่แพงราคา50 บาท
สั่งได้เลย
สั่งได้เลยเจ้ากินได้เลยนี่แม่ค้ายังกินกาแฟ
แล้วคนน่านคนนั้นอ่ะ
ทำไม
คนลำปาง
นี่คนลำปางเหรอโอ้ นี่คนเหนือคนลำปางก็ มาปักหลักประฐานอยู่นี่เนาะ
คนเหนือ
อ๋อ
คนเหนือมนุษย์
เหนือมนุษย์ เหนือมนุษย์ ค้าขายร่ำรวยครับเฮงมาปังนะ เฮงปังปัง นี่ใครมาทางนี้ปลาน้องโกกาแฟมีหมด นี่ร้อนกับกรอบปลาน้องโก มีหมด ใครไม่ทานกาแฟก็มีโอวัลตินเนาะเฮียนะ มีทั้งร้อนทั้งเย็นมีหมด พอดีผมกินมาแล้วหลักกาแฟเมื่อเช้าพอดีเจ๊ขายในซอย ก็อุดหนุนเข้าไปถ้ามันก็จะอุดหนุนนี่เหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเดินไปในซอยนิดนึง นะเดินไปในซอยนิดนึงก็เผื่อใครสนใจ นะสนใจก็นี่ นะในซอยนี้ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเนี่ย นะที่จะกินอะไรต่างๆ ก็นี่ติดต่อที่พัก ว่างเห็นไหม บริการอาบน้ำเนี่ยในซอยนี้ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมที่พัก ใครมาเป็นคณะเป็นหมู่เป็นครอบครัว อยากจะมาพัก บ้านลักษณะแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้ไม่เสียอะไรนะท่านผู้ชม ก็เพียงแต่นำเสนอข้อมูลเผื่อเป็นทางเลือก ให้กับ FC พี่น้องช่องตั้มเกษตรพอเพียง นะครับเผื่อได้มาเที่ยวทางนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่จะ หาที่พักราคาไม่แพงนัก แล้วก็เป็นที่พักที่เราอยู่แบบ ส่วนตัวส่วนตัวนะแบบสบายๆ เนี่ยลักษณะตัวอย่างให้ดูตัวอย่างเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย บ้านพักน้องอิมเนี่ยเบอร์โทรก็มีเห็นไหม ตรงนี้ก็จอดรถได้คันหนึ่ง นะ มันเป็นทาวน์โฮมท่านผู้ชมข้างบนคันที่สองเห็นไหม เข้าทางนี้ นี่จอดรถส่วนตัวได้คันหนึ่ง ก็สอบถามราคาได้นะครับเบอร์โทรอยู่นี่นี่เบอร์โทร นี่ใครสนใจก็ สอบถามติดต่อ นั้นได้นะ ใครอยากจะพักแถวนี้ นี่ก็บ้านพักลุงแซมเห็นไหมนี่เบอร์โทร นะครับนี่เบอร์โทรอยู่นู่น นี่ใครอยากได้บ้านพักหรือเบอร์โทรติดต่อได้นะครับนี่ ร้านค้าร้านชำด้วยในซอยนี้ มีบริการให้หมด นี่มีร้านชำให้บริการให้เราด้วย <coughs> ผมก็พักอยู่ข้างในนี่ครับอยู่ในซอยนี้วันนี้ก็จะเดินทางแล้วมาพักเมื่อวานแล้วครับท่านผู้ชม นะมาพักเมื่อวานแล้วล่ะ อยู่ในซอยนี้ เมื่อวานจริงๆก็ไม่รู้นะพอดีมันมี มอเตอร์ไซค์เขาขับตามรถตู้เรามาว่าอยากต้องการที่พักไหมเราก็สอบถามราคา แล้วก็พามาดูแล้วก็ได้ที่พักตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม นะแต่ในซอยนี้ก็ยังมีนู่นนะท่านผู้ชมดู บริการข้าวต้มกาแฟนะนู่น มีให้หมด ไม่ต้องกลัวหิวตอนเช้ามาสามารถ กินกาแฟข้าวต้มโจ๊กอะไรได้หมด เดี๋ยวก็จะไปรับบริการเขาหน่อยเดี๋ยวพาไป รีวิวร้านข้าวต้มตัวนี้นิดหนึ่งนะท่านผู้ชม นี่ก็บ้านพักลุงมุ้ย นะ นี่ก็บ้านพัก เดือนดาวเห็นไหมนี่ท่านผู้ชม มันเป็นทาวน์โฮมแล้วเขาก็มาซื้อ แล้วก็มา เขาเรียก renovate นะเป็นบ้านพัก นะอันนี้ก็จะเป็นของลุงมุ้ยเห็นไหมครับ renovate เป็นบ้านพักมีไวไฟมีคาราโอเกะ เอามานี่หน่อยนะ รีวิวหน่อยมานี่ กำลังไลฟ์สดอยู่จะมารีวิวให้เฉยๆ
เอาเลยดูเลยป๋าดูเลยดูเลย
เพราะว่าอันนี้อีกเจ้าหนึ่งท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อเช้านี้มาเต็มนี่เดี๋ยวอธิบายให้เขากันนะ เต็มนี้แล้วก็เพื่อนๆซื้อกันไปนี่ของเฮีย คุณชื่อพ่อค้าชื่อ
ปลาครับ
ชื่อปลาขายปลาเค็ม เนี่ยเท่าไหร่นะ
6 ถุง 100
6 ถุง 100ใครที่จะซื้อไปฝาก พี่ฝากน้องเนาะ อันนี้บริการถึงที่ท่านผู้ชมบริการถึงที่ถึงบ้านพักเลยเนี่ยขับมาวนมาเมื่อเช้านี่เต็มตะกร้า หน้าหลัง ก็มีคน อุดหนุนนะไปเยอะนะมีปลาหวาน ปลานี่ปลาหวาน นี่ปลาทูถุง 100เอง โอ้ได้ตั้งเยอะเนาะนี่เนี่ย100เดียวกี่แพ็คละหนึ่ง
6ครับ
6 แพ็ค100เดียว เผื่อใครจะซื้อไปฝากญาติพี่น้อง นะเอาไป ทำใส่แกงหน่อแกงเหนืออะไรก็ได้หมดเนาะบ้านเรา นี่ นะไม่ได้อะไรกับเขานะท่านผู้ชมแต่รีวิวให้ดูเฉยๆว่าเผื่อใครมาเที่ยวทางเนี้ย มันมีพ่อค้ามีแม่ค้ามาบริการถึงที่เราไม่ต้องไปขับรถไปวนตลาดเสียเวลา หาที่จอดยาก ร้อนก็ร้อนมีบริการถ้าเป็นของฝากลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอให้รวยๆรวยๆเผื่อใครมาชะอำก็มีนั่นมานู่นอีกคันหนึ่งแหละเห็นไหมนู่น
สาวพี่สาว
พี่สาวเนี่ยของพี่สาวเขา มาแล้วเห็นไหมเยอะ ไม่ต้องห่วงของฝาก หิวข้าวมีฝั่งนี้ เอาว่าจะพาไปดูนี่หน่อย นี่ ว่าจะพาไปดู ร้านโจ๊กร้านข้าวต้ม ขออนุญาตรีวิวนะเจ๊นะเมื่อเช้าบริการไปแล้วนี่รีวิวสดๆถ่ายไลฟ์สดให้ดู
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ช่วยกัน
มาเลยมาเลย
อันนี้ร้านข้าวต้มโจ๊กกาแฟดำกาแฟทีอินวัน มีหมดนะครับอาหารตามสั่ง เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยดูง่ายๆเห็นตรงนี้ทำสดๆตรงนี้เลยเป็นรถพ่วงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะมาเลยนะคะ
เนี่ย สดๆ ใครหิวข้าว
กุ้งตัวใหญ่ๆสะใจมาก
กุ้งตัวใหญ่ๆสดๆก่อนเราเดินทางก็มาเติมพลังตรงนี้ก่อน
ค่ะ
มีไข่ลวกเนาะไข่ลวก
เท่าไหร่คะ
นี่เท่าไหร่
สองถ้วย
โอเค
นะมีไข่ด้วย
นะ
นี่เท่าไหร่
สองถ้วย
ชามนี่เท่าไหร่
120 ค่ะ
102 อ๋อมันสองเนาะ
ค่ะ
ชามละ60ตกใจนึกว่า120เราจะรีวิวให้มาบอกราคา110 ตกใจเลย
โอ เค เอานี่ค่ะ
<laughs> นึกว่าชามเดียว120ตกใจเลย
ไม่ใช่ค่ะมีทั้งหมูทั้งกุ้งทั้งไข่เห็นไหม
หมูกุ้งไข่
นี่ดูกุ้งก่อนดูกุ้งก่อนนี่
สดสดใหญ่ๆเป้งเป้ง
นั่นนะ ไม่ค่ะ
นี่กุ้งอยู่นี่
ค่ะนี่ค่ะไม่เอาตัวเล็กๆนี่เอาตัวใหญ่ๆเลย
จ้า
ทานให้สะใจเห็นไหมนี่ นี่ให้ถ้วยละ3ตัว
เอามาให้เราถ้วยหนึ่งเป็นอะไรล่ะ
นี่ โอเค
จะเป็นโจ๊กหรือเป็นต้มดี
เอาแล้วแต่
แนะนำ
เอาข้าวต้มเถอะ
เอาต้มดีกว่ามา เอาเราเมื่อเช้าเราดื่มกาแฟไปแล้วเอาข้าวต้มมาถ้วยหนึ่ง
อาจารย์ไป จากไปได้
เราจะหนุนนี่ โจ๊กข้าวไข่เจียวข้าวผัดกะเพราของเจ๊อะไรเนี่ย
ข้าวหมูทอด
เอาข้าวหมูทอดใช่ไหม
โอเคข้าวหมูทอด
เนี่ย นี่
นี่ของภรรยาผมครับ
นี่ของภรรยาผมที่สั่งไป ภรรยาผมสั่งไปเดี๋ยวผมก็จะสั่งเหมือนกันโอ้น่ากินน่ากินน่ากินไปแล้วครับ เนี่ยผมสั่งข้าวต้มกุ้งตรงนี้ท่านผู้ชมสดๆทำสดๆตรงนี้เลยให้ดูเลยจะเผื่อใครมาชะอำนอกจากมีอาหารรองท้องแล้วก็ยังมีของ ฝากจากแม่ค้าคนสวย ถุงเท่าไหร่เนี่ย
120ค่ะ
เนี่ยถุง120นี่เป็นอะไร
หมูแผ่นอันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์
ห มูแผ่น120เม็ดอ่ะ
มะม่วง
เท่าไหร่
120 ค่ะ
120 เหมือนกันไหนดูสิเอา
อันนี้มีเบอร์ไหมคะอันนี้เราทำส่งด้วยอันนี้อร่อยจริง
เบอร์แม่ค้าเบอร์แม่ค้าอยู่นี่นะครับเบอร์อะไรนะ086ดิ
791
791
7166
7166ค้าชื่ออะไรจ๊ะ
เจวาดเนี่ย
เจวาดอ๋อนี่เจวาดนะครับแม่ค้าเจวาด โทรหาได้นะใครต้องการเม็ดมะม่วงหิมพานต์สดๆอร่อยกรอบๆหอม
อร่อย ทำวันต่อวันเลยอันนี้
มาทำวันต่อวันเลยเหรอ เพื่อ
ชิมนี่ชิมได้
หน่อยเดียวชิมหน่อยเพื่อเป็นนั่น
ชิมลองถ้าไม่อร่อยไม่ต้องซื้อเจ้านี้หาชิมก่อนเลย
อันนี้ท่านผู้ชมผมจะชิมนี่เพราะว่า
ชิมเลยอ่ะ ทำวันต่อวันอันนี้
กรอบจริงครับผม ไม่เหม็นหืน
อันนี้ทำเองขายเองอันนี้คนชะอำ
ไม่หืน ช่องผมมีคนติดตามแสนกว่า
นี่แหละที่ฉันโทรหาเนี่ยเจ้านี้แหละไม่ว่าที่ปลามัน ไม่ว่าก็ยังไม่ออกจากบ้าน
ทั้งปลาทั้งแม่วาดทั้งอะไรนะโทรเบอร์เดียวจะจบหมด
จ้าได้จ้ะ
ก็ มาทางนี้นะท่านผู้ชมเราไม่ต้อง ขับรถวนไปตลาดเสียให้เสียเวลา
ใช่แล้วของตลาดมันไม่ได้ใหม่แบบที่นี่
ใช่
ของตลาดบางทีแพงกว่าตรงนี้นะ
ฟังเสียงแม่ค้า ใครที่ซื้อของตลาดนะต้องรู้นะครับเพราะบางครั้งมันนาน ตั้งอยู่นานแล้วก็ บางตัวบางอย่างแพงกว่า
แพง หมูแผ่นก็มีให้ชิมนะ
พวกนี้เขาจะ อย่างเงี้ยทอดวันต่อวัน
วันต่อวันเลยเนี่ยแบบนี้ก็วันต่อวัน
นี่การันตีจากแม่ค้าอร่อยกรอบ จริง ใครที่ชอบกินกับแกล้มใครที่ชอบไปทำอาหารอะไรต่างๆเนี่ย
อันนี้ชิมได้ โอเค
อันนี้หมูแผ่นท่านผู้ชม
ใช่
เดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูนะมันกรอบจริงนะ
กรอบอันนี้ทำใหม่
ฟังเสียงฟังเสียง
<laughs> อันนี้ทอดเองขายเอง
ทอดเองเลยเหรอ
ใช่กำไรมันน้อยแต่ว่าขายคุณภาพอันนี้เราทำวันต่อวัน
เรา ขายน้อยกว่าได้ขายเยอะๆเนาะ
ใช่ไหมคะคนชะอำอันเนี้ย
ของบ้านเราเลย
ไปคนที่นี่เลยคนเพชร
อย่างนี้คือคนเพชรบุรี
เมื่อก่อนเมื่อฉันทำงานอยู่เนี่ยฉันก็มาฝึกฉันไปตอยดอเก่านะฉันอยู่เนี่ย ค่ายตอยดอนะ ไอ้ฉันอยู่เชียงใหม่แต่ฉันมาฝึกนี่ประจำไง มาที่3 เดือน3 เดือนอยู่ค่ายเนี่ย มันก็ตะเวนเที่ยวกินอยู่แถวนั้นแหละ
ที่รักได้แล้วที่รัก
วางนั่นก่อน ตัดตังก่อน
คนสวยไปก่อน
เดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวให้เดี๋ยวไว้ก่อน นี่นะบ้านพักก็รีวิวบ้านพักก็ด้วยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยทั้งนั้นเลยเป็นแถบสีเนี่ย ทั้งนั้นเลยนี่ก็ คนเข้ามาพักนะรถจอดแถวเนี้ยท่านผู้ชมเนี่ยใกล้หมดเลย นะมันเป็นทาวน์โฮมเนาะ แล้วก็มาซื้อแล้วก็มารีโนเวทมาปรับปรุงใหม่เป็นบ้านพัก ห้องแอร์หมดนะท่านผู้ชม
แอร์หมด
แอร์หมด
มีแอร์มีคาราโอเกะ
มีคาราโอเกะผมจะบอกให้ว่าเมื่อคืนเนี่ยอย่างในห้องเนี่ย บางบ้านเขาจะมีไฟวับเว็บวับเว็บไฟคาราโอเกะให้ด้วย มีไฟในตัวมีไฟดู YouTube ดูวับเว็บ
แกจะเอากี่เว็บ
คิดได้หมด ร้องก็ปิดประตูปิดกระจกร้องกันอยู่ในนี้ แล้วก็ดึกมาไม่เกินเที่ยงก็หลับ แต่ถ้าแต่ละบ้านต่างคนต่างร้องก็ไม่มีใครว่าอะไร <laughs> ไอ้ว่าการที่นี่มันเป็นเรื่องของการพักผ่อนเนาะ แต่ว่านักท่องเที่ยวเขาก็รู้แหละประมาณไม่เกินเที่ยงเขาก็หลับ แต่ที่เรื่อง ตรงนี้ไม่ได้ชุมชนนะท่านผู้ชมเป็นที่พักหมดนะครับวันนั้นใครตะโกนแหกร้องเพลงอะไรก็ร้องได้หมดนะครับ ก็สนใจเรื่องของฝากก็ติดต่อได้เจ๊วาด คุณอีกคันหนึ่งนี่พี่ชายเขานี่พี่สาวหรือแฟนเขาก็ไม่รู้ เพื่อนเหรอพี่
โอ้พี่เพื่อนกันทั้งนั้นแหละ
อ๋อ เพื่อนนั้นนะเพื่อนในค้าพ่อค้าเนาะ อ่ะโอเคประมาณนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน
เนี่ยเพื่อนกันทั้งนั้นแหละพี่น้อง
EP หน้า ไลฟ์สดในโอกาสหน้าต่อไปขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคอมเมนต์ แล้วก็ติดตามชมช่องตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่นะครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ พูดเก่งจังวะไอ้ตัว